ผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะคะ ก็ระบุนะคะว่าตอนนี้เนี่ยยังสามารถบริหารจัดการให้ความช่วยเหลือดูแลคนไทยในพื้นที่แล้วก็ผู้ที่หนีภัยชาวเมียนมาได้ตามหลักมนุษยธรรม
ครับ ครับ
ตามหลักมนุษยธรรมก็คือแบบเราก็ต้องมีน้ำท่าให้นะคะช่วยเหลือเท่าที่ทำได้อะค่ะนะคะ
อา
แล้วก็ตอนนี้คือยังไม่ยกระดับสถานการณ์
ครับ
อ่ายังไม่ได้เพิ่มระดับว่าเป็นสถานการณ์วิกฤตรุนแรงอะไรนะคะอืม
อืม ครับ อืมนะ ส่วนโรงพยาบาลฮะ นายแพทย์ระเมศ ว่องวิไลรัตน์นะฮะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดนะครับ อันนี้สำคัญนะ เพราะว่าโรงพยาบาลแม่สอดเนี่ยเป็นจุดหนึ่งนะฮะที่จะรับผู้ได้รับบาดเจ็บ หรือว่าบาดเจ็บสาหัสเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนไทย คนเมียนมา หรือคนใดๆเนี่ย ก็รับหมดนะฮะ และมีความพร้อมที่จะรองรับผู้ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบ แล้วก็มีการร่วมไม้ร่วมมือฮะกับเครือข่ายโรงพยาบาลชุมชน แล้วก็โรงพยาบาลในจังหวัดที่มีแพทย์เฉพาะทาง เพราะบางทีเนี่ยแห่แหนกันมาที่โรงพยาบาลแม่สอดเนี่ย โอ้โห รักษาไม่ไหวหมอมีจำนวนจำกัด หรือบางทีอุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยมันไม่เพียงพอเนี่ย ก็จะมีเรื่องของศูนย์ส่งต่อหรือการส่งต่อเนี่ยไปยังโรงพยาบาลชุมชน แล้วก็โรงพยาบาลจังหวัดนะฮะ แล้วก็โรงพยาบาลก็ได้มีแผนฉุกเฉินนะฮะ ระดมกำลังบุคลากรให้ความช่วยเหลือนะฮะ ผู้ได้รับบาดเจ็บและสู้รบนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ดำเนินการอย่างเต็มที่นะครับ ตอนนี้ก็มีการดูแลช่วยเหลือกันต่อไปนะครับ ผู้บาดเจ็บทุกรายเนี่ยไม่เลือกปฏิบัติครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนเมียนมากะเหรี่ยงกะเหริงอะไรเนี่ยรับหมดตามหลักสิทธิมนุษยชนนะฮะ ส่วนเรื่องของการบริจาคนะฮะ หลายภาคส่วนนะครับ ก็ร่วมส่งของสิ่งของช่วยเหลือผู้หนีภัยชาวเมียนมาที่ข้ามมาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวที่ฝั่งไทยนะครับ จะเห็นว่าน้ำใจคนไทยเนี่ยไม่แห้งหายจริงๆนะฮะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตอนน้ำท่วมใช่ไหม หรือว่าตอนที่ตอนเนี้ยคือคนเมียนมาหรือผู้หนีภัยจากความไม่สงบเนี่ยข้ามแม่น้ำเมยมาอยู่ในไทยเนี่ยเราก็ทำเหมือนเป็นพี่น้องชาติเดียวกันนะครับดูแลอย่างเต็มที่เจ็บป่วยหรือได้รับบาดเจ็บก็นำส่งโรงพยาบาลแม่สอดหรือโรงพยาบาลใกล้เคียงหรือโรงพยาบาลชุมชน
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ถ้าเข้ามาแต่ตัวเนี่ย
อืม
สิ่งของสิ่งเขิงอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็มีการรับบริจาคคือมีให้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดไม่เพียงพอและไม่คือตอนนี้ก็ยังไม่เพียงพอแล้วฮะอำเภอแม่สอดล่าสุดนะฮะเปิดรับศูนย์บริจาคเพื่อความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้กับผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมานะครับก็ปรากฏว่าคุณเชื่อไหมฮะ
ค่ะ อืม
มีผู้ใจบุญจากหลายจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดตากสมุทรสาครและแม้แต่กรุงเทพของเราเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นำของอุปโภคบริโภคน้ำข้าวสารอาหารแห้งนะฮะที่นอนมุ้งหมอนนะฮะของจำเป็นนะครับใส่รถกระบะมาเลยครับ
ค่ะ
มาหลายกิโลด้วยนะฮะ
อืม
เดินทางมาบริจาคครับที่ ที่ว่าการอำเภอแม่สอดเป็นจำนวนมากครับทำให้สิ่งของเนี่ยเพียงพอต่อความต้องการ โดยศูนย์บริจาคฮะก็ประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ประสงค์จะบริจาคข้าวกล่องนะฮะกรุณานะฮะแจ้งจำนวนและเวลาก่อนที่จะมาบริจาคเพราะเป็นการป้องกันอาหารเน่าเสียและเกินความต้องการนะครับบางที
อืม เดี๋ยวจะเสียของ
อากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ยโอ้โหเอามาตอนเช้าเนี่ยมากินตอนบ่ายเนี่ยบางทีโอดแทนที่มันจะดีก็เป็นท้องเสียนะฮะ
อืม ค่ะ แล้วเขาจะได้รู้ว่ามีใครประสงค์ที่จะบริจาคในเรื่องของมื้อกลางวันแล้วอะไรแบบนี้จะได้จัดสรรนะคะ
ใช่ นะฮะ จริงๆเนี่ยนะฮะ ท่านผู้ใจบุญนะครับหากจะบริจาคเนี่ยนะครับควรโทรไปถามว่า ตอนเนี้ยขาดแคลนอะไรขาดแคลนอะไรเพราะบางทีเนี่ยเอาไปปุ๊บเนี่ยเขาไม่ได้ใช้
ต้องการอะไร ค่ะ อืม
นะฮะโทรไปที่เบอร์ไหนครับบอกเบอร์ให้นะฮะตั้งใจฟังครับศูนย์หกหนึ่งฮะสี่ศูนย์สอง สองเก้าห้าหกโปรดฟังอีกครั้งหนึ่งฮะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่ศูนย์สอง สองเก้าห้าหกนะฮะสำหรับเรื่องของการบริจาคสิ่งของนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยผู้หนีภัยชาวเมียนมาที่มาอยู่ในพื้นที่แม่สอดนะครับไปถามเขาว่าต้องการอะไรเท่าที่ผมทราบเนี่ยเออสิ่งหนึ่งนะฮะที่คนมองข้ามสำหรับผู้หญิงเลยฮะผ้าอนามัยฮะ
อืม ใช่
ขาดแคลนฮะเออ
อืม
ก็ลองโทรไปถามเขาดู
แล้วมันเป็น มันเป็น แล้วมันเป็นสิ่งที่ต้อง ต้องไป ต้องไปหาซื้ออ่ะมันไม่ได้
เออ
มันไม่ได้อยู่ทุกอาคารบ้านเรือน
มันไม่ได้มีฮะและเป็นสิ่งที่คนมองข้ามฮะผ้าอนามัยเนี่ยเขาบอกขาดแคลนนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
แล้วก็เออไม่ได้ใช้แค่นิดๆหน่อยๆนะฮะ
ค่ะ
เออทุกเพื่อสุขอนามัยจริงๆไม่ใช่แผ่นเดียวอยู่ได้ทั้งวันฮะ
อืมถูก
สามสี่ชั่วโมงก็เปลี่ยนแล้วใช่ไหมฮะเออแล้วถ้ามันไม่มีเนี่ยทำยังไงครับแล้วถ้าเกิดช่วงนั้นของเดือนพอดีเนี่ยโอ้ผู้หญิงเนี่ยเป็นทุกข์นะฮะเกิดเป็นผู้ชายนี่สบายสบายใช่ไหม
ค่ะ อืม ใช่ อืม
<laughs> ทำหน้า
ถูก
ด้วยใช่ไหมเออแต่เอาละแต่ถ้าเกิดท่านที่จะบริจาคเนี่ยโทรไปถามเขาก่อนว่าสิ่งของที่เขาต้องการและจำเป็นและอยากได้จริงๆเนี่ยคืออะไรฮะศูนย์หกหนึ่ง
<laughs> ค่ะ
สี่ศูนย์สอง สองเก้าห้าหกนะฮะประสานเรื่องของการบริจาคนะครับสิ่งของให้กับผู้หนีภัยชาวเมียนมานะครับให้
ก็อำเภอแม่สอดนั่นเอง
ใช่
นะ น่าจะเป็นเบอร์เจ้าหน้าที่หรือคนที่อยู่อำเภอนะคะ
นะฮะ อืม ครับอืม
ใช่นะคะ เรื่องนี้เราก็ติดตามอย่างใกล้ชิดจริงๆนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่า วันนี้เนี่ยท่านนายกเองก็ลงพื้นที่
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
อ่าวันพรุ่งนี้ท่านนายกเองก็จะลงก็จะลงพื้นที่นะคะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้หลังประชุมครม. หลังประชุมครม.นายกลงพื้นที่ฮะ
นะคะยี่สิบสาม เมษายนนะคะก็จะลงพื้นที่ไปดูนะคะ
ครับ
หลักๆก็ไปดูสถานการณ์แหละ พรุ่งนี้ก็จะคงมีความคืบหน้าอะไรยังไงบ้างอะนะคะ แล้วก็ไปดูไปเยี่ยมให้กำลังใจ เพราะว่าเรามีด่านหน้าตรงนั้นน่ะ
ครับ
กำลังพลของเราอ่ะ
ฮะ
ก็ต้องการกำลังใจเหมือนกันเนาะ เพราะว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงค่ะ
อืม ใช่
อืม
นะฮะ